กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สู่คนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าวเตียงก็สิเข้าไปถึงบ้านดงพุงเมืองไชยบุรีแขวงสะหวันนะเขตก่อนพ่อแม่พี่น้องสิไปหาอันน่ะน้องสายไหมเนาะอ่าคือเก่าหั้นแหละไปอัปเดตเบิ่งอันน่ะฝาเรือนเลาพี่น้องเอ้ยบ่าวเตียงอันน่ะเอาเข้าไปมื้อนั้นบ่ฮู้ว่าเลาใส่แล้วหรือบ่พ่อเลาใส่หรือบ่หรือว่าจั่งใดเนาะก็เข้าไปเบิ่งก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าผู้ใหญ่เพิ่นผู้เพิ่นฝากเงินมาให้ก็อยากเห็นเนาะว่าแผ่นผ้านี่ใส่แล้วบ่เนาะประตูภาคต่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนั้นก็อ่าเลาว่าคนมาลักเอาข้าวเลาว่าซั้นเนาะก็เลยบ่เตียงซื้ออ่าผ้าไปให้เพื่อเลาจะปิดไว้ย้านคนมาลักเอาข้าวน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้ก็มากับบ่าวยาวสองคนเนาะให้บ่าวยาวขับรถมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเปลี่ยนกัน
สบายดีพี่น้อง โดยครับเปลี่ยนกันพี่น้องเอ้ย
เออก็ไปไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยฝนก็ตกรินมื้อนี้ก็โอ้ยพายุเข้า
โดย สามสี่มื้อนะ
อ่าสามสี่มื้อแล้วพี่น้องเอ้ยลำบากเนาะในการเดินทางก็ไปไปเจอกันอยู่บ้านน้องสายไหมพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็มาใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าฝนตกรินแสดแสดเบิดมื้อเบิดเว็นเนาะป๊าโธ่พี่น้องเอ้ยลำบากไปถ่ายคลิปก็ได้เออบางเทื่อก็ฝนตกมาก็พวกไมค์หรือว่าโทรศัพท์ก็เปียกเปียกก็ถ่ายบ่ได้แหล้วพี่น้องเอ้ย
เปียกไม่กันสั่นก็เปียกเบิด
แม่นกันซอกกันสั่นเนาะอ่าทางเราทีมงานบ่ได้ใส่ใช้กล้อง GoPro พี่น้องเอ้ยอ่ามันก็เลยลำบากแหน่หน่อยหนึ่งเนาะเดี๋ยวมีเงินก่อนบ่เตียงก็สิซื้อเอากล้อง GoPro มาใช้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันกันน้ำได้เนาะ
ใช่เปลี่ยนบ่บ่เตียง
อ่าจั่งว่านี่แหละใส่ยืนตากฝนถ่ายเลยว่าซั้น
อ๋อได้เนาะ
แม่นกระโดดน้ำถ่ายก็ยังได้กล้อง GoPro
อ๋อ
อ่าแต่ว่าเตียงกับทีมงานนี่ยังบ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะไปไปเบิ่งไปเจอกันอยู่บ้านน้องสายไหมพู้นแหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็อ่าทางก็ยากขรุขระแหน่จักหน่อยเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้บ่เตียงก็มาฮอดเรือนเลาเป็นที่เรียบร้อยโอ้แต่ว่าเพิ่นก็ล็อกประตูเนาะ
มาดีได้บ่
อ่าจอดไว้นี่แล้วบ่ยาวเอ้ยเพราะว่าลงไปก็ย้านมันล่มว่าทางก็
แม่พอเข้าไป
อ่า
สิเงียดเงียด
แม่นอืมไปพี่น้องเอ้ยพู้แล่นเต้นเต้นเสื้อแดงๆพู้เนาะโอ้มาพี่มาพี่มาเอาแม่ขนมนี่เล่นเต้นเต้นมาแต่มาแต่ดินบ่ <laughs> อ้าผู้ใส่ชุดมวยอีกสบายดีก่อน
สบายดี
เดี๋ยวท่านได้เห็นท่านได้เห็นนะสบายดีไหม
สบายดี
สบายดีไพ่มาหามันนี่
บ่ฮู้
หืมว่าว่าจะเจืออะไรสสบายดีพวกละไพ่นี่ ฮะ
สบายดี
อืม
โจ
โดย
ท้องเถื่อแหละมาหา
บ่ไพ่มาหาเจ้ามือนี่
บ่าว
หืมว่าออกไปเลยเลย
มื้อนี้เด้อ
มือนี่ไพ่มาหามือนี่
บ่าวบ่าวเอลาซิรถิมาให้
มาแต่เมื่อวานนี่พูน มามาพี่มา อึ๊บ กินแล้วเข่ามือนี่ฮะ
ยัง
หืม มามาสามา อ่าเมนบ่เว้าซื่อๆไปจัก เว้าขี้ตัวไปจักเด็กน้อยตัวผู้ใหญ่บาปเด้อ
เอ้าหยอกกันอีก
ฮะ
แล้วว่าบ่บ่มีหยังเด้มื้อนี้
มีหยังนะ
จะมางามแต่อยู่
เว้าว่ายาวงามบ่งามบ่ <laughs> งามได้ได้ละเป็นผู้ชายโล่เลยเฮ้ย งามมันผู้หญิงได้น่ะ เออ หืม
สาว สาว
ผู้สาวมาจะใส่เอาข้าวผัดนี่ใช่พ่อเจ้าจะใส่
หาอยู่
กับใจก่อนอ
ได้จับใจเด้อื
ม โดยไปเมื่อเฮือนผู้
ใจเด้อ
จะหิวได้บ่
หิวได้
โอ้ยเนาะผู้
อันหิวได้กันมึงก็ มึงก็เก่งนะ น่าคือจริง
เอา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 
ฮะ
เฮ้ยปานนั่นว่าจะหิว อึ๊บ
เห็นไหม
ไป ไป
นะมานะ
ฝนก็มาแหละ
เออแต่มีของดีให้เขาได้
มีของดียังบัดนี้ ฮะ
พอตก พอพอตกจ้อยๆยังสิมาอยู่
เอ้าเมื่อได้ใช่หรือเปล่าเมื่อได้ใช่
ไว้ว่า
นี่ <laughs> ฝนตกก็มาแล้วคิดฮอดลูกสาวบ่ อืม
ที่ท่าถึงแล้วเจ้า
เจ้าคิดเจ้าคิดฮอดข่อยอยู่บ่
เจ้ายังบัวเจ้ายังบัวหาหาจากมือแต่เจ้าอย่ามาว่า
โอ้ยเบิ่งมาพี่มาพี่
เจ้ายังบัวหาหาจาก
มาพี่จะหนีบไม้กันหนีบไม้กัน
นี้
สุดนี่เอามวยนี่ บ่
หาเฮาจักมื้อแต่หึง
บ่มาได้ไรมาเมื่อนั้นก็มาอยู่ว่าออกไปเลยเลย ฮะ
ได้ดูที
ใช่แล้วสิ
ได้ดูที
อืมมัวเหยียบไปเลยสิจ้าฮะ
อุ้ย
โอ้ใช่ละฝ่าเฮือนน่ะ
ให้ได้พายเพื่อน
อืม
อีบ้า ทำมาไทยห้อง
ว่าออกไปเลยเลย โอ้คนก็ตกเลย อืม มามามานั่งลง เออภาพก็มืดเนี่ยได้พี่น้องเลยเนาะมันนี่ก็ มักหลามานั่งเพื่อ มานั่งเออ ได้อยู่บ่บ่ยาว อืมมานั่งพี่ล่ะมานั่งพี่มันจังแจ้ง
มีอย่างมี
มาพี่มาพี่ อืม
โอ้งัวหลาย
เอา สบายดีไอ้
อุ้ยอันยังอันนี้อันยังอันนี้
บ่ได้ไปไสมื้อนี้เนาะ
อันยังอันนี้
อืมฝนตกแล้วฮะ
อันยังอันนี้
นี่นี่ใส่กินขนมปังนี่กินบ่
กิน
อืมใส่ไปแล้วแฟนผาเฮือนเจ้าฮะ อ๋อมันเหลือบ่ โอ้โดยโดยโดย อ่ะเบิ่ง
อันยังอันนี้
ขนมปัง เคยกินอยู่บ่
เอาเด็ อันนี้ว่า
กินเป็นอยู่บ่
เป็น
เบิ่งแล้วบ่สิเอาให้กินมาพี่
โอติน
แกะแกะมา แกะ เออเอามวยเอามาจะใส่สุดงาม ฮะ
ชื่อเอา
อ่ะบีบบีบใส่นี่
ชื่อเหรอ
บีบ อืม อ่าโอ้ช็อกโกแลต เดี๋ยวอยากได้หวานจะได้หน่อยช่ำใด หืม เออพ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 อแล้ว พอแล้วหวานพ้นเลย เอากละเอา ขอบใจก่อนเลยเฮ้ยนมมือก่อน เออมาเอามาอีกของเจ้าบัดนี้
บ่
อืมมาของเจ้าบัด
บ่
อืม ว้าวมาฮอดแล้วฝนตกเลยอันนี้ บ่ อืม คือตกดีแท้ฝนบ้านน้องสายไหมนี่
นี่เอาเห็ดเป็นเด้อนี่เอาเห็ดเป็นได
อืม อืม เอาให้พ่อเจ้าบัดนี้
อืม
ให้พ่อเจ้าไว้ ให้พ่อเจ้าไป
นี่ค่ะ
อืม มา เอามาของเจ้าบัดนี้
ป้าหลายคน
มันหลายคนนั่นแหละเฮ้ย พอแล้ว บ่กินหวานหลายเป็นหวัด แซ่บบ่ล่ะ
คนนี้ร้องเพลงเขาขายว่าไอเสียงเพลงคนคนนี้เปิดเพลงเขาไปซื้อปลาลงฮักเมียเขาอยู่
ตอนไหนบัดนี้
ผู้ใดเปิดเพลงเนี่ยเว้าไปได้เลย
เว้าไป <laughs> แล้วว่าไปเปิดตอนไหนอยู่ฮะ
เอาอีกละ กินกิน
ให้แกะ
กัดกินกัดกิน
แกะแกะ
อืม
เราไปอยู่บ้า
กัดกินเลยบ่ต้องบีมัน
ว้าว
อืม
คืออยากเป็นคือแบบคือเป็นตาอยากกินแท้
คือเป็นตาจะกินแท้ก็เป็นตาเป็นตายากอะไรบ่เป็นตายากจะสิกินบ่ซะ
เจ้ากระทาเจ้ากระทามวย
อืม หืม กินจ่อยบ่เลยขึ้นขึ้นเหล่ขึ้นลำแท้เดี๋ยวนี้ไปเฮ็ดหยังมา ฮะ บ่ ตากแดดได้บ่
ข้าวท่วงกะมา
หืม โทรหาแต่ละบ่าว มื้อใดเจ้าสิมามื้อใดเจ้าสิมาอยู่บ่ อืมให้ละบ่าวมาคุมื้อบ่ให้ไปทางอื่นเลยบ่ให้มาแต่เจ้าหาแต่เจ้านี่ ก็บ่ไหวแล้วเฮ้ย
หาแบบ
ก็ให้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้แล้ว
หาหาแต่คนอื่นหมู่ผัดบ่หา
<laughs> ไปหาแต่คนอื่นก็มาอยู่นี่เด้กระชองชำมือมาเทื่อนึงล่ะวะ
ทำอ่ะ
แซ่บบ่อืม แซ่บ
หวานแห้งเลย
ขนมปังใส่นมพี่น้องเอ้ยช็อกโกแลต แซ่บ มื้อหน้าละบ่าวสิซื้อมาฝากอีกเด้อ
หรือว่า
ถ้าแซ่บ แล้วท่านได้กินข้าวบ่มื้อนี้ล่ะ
ยัง
ข้าวเที่ยงหั้นใด
อืม
อืม
ไม่ทำอะไรเส้นหมู
กินข้าวกับชิ้นหมู บอกว่ายังบัดนี้มากินข้าวกับชิ้นหมู
ที่ขายกับเส้นแห้งพระเจ้าซื้อมาให้ครับ
อื มชิ้นแห้งก็แต่ละบ่าวซื้อมามื้อน่ะหมูบดอยู่ ยอมกินพลึกแท้ อืม
น้องสมัยก็มีเบาะเฮาขึ้นเบาะเฮาขึ้นน้องสมัยมีเฮาหลายได้
จักเว้าไปซัง ยุ่มมายั่ว
ปัวปะทะเนาะ
อืม ผมชาผมจิก
ถ้าว่าเป็น
อืม บ่ใส่แล้วผ้าเฮือน
ไผ่
ฮะ ใส่แล้วบ่
เลย
แม่นบ่
แม่ไปยังที่บ่แม่
<laughs> เดี๋ยวพาระบ่าวขึ้นเบิ่งนี่เด้อ อืมไผใส่ผ้าเฮือนเจ้า
ฮะ
ไผใส่ผ้าเฮือน
ขอใส่เอง
พอจะใส่เองพอจะใส่ผู้เดียวบ่ ก็เก่งแต่พอเจ้าเนาะ อ๋อเอาเบิ่งละอ่ะ อืม
เอาเลยก็ไม่อยาก
กิน อ่าบ่บ่เอาบ่
เอ้านมบัดนมบัด
เอาเฮีย
เดี๋ยวเฮียเฮียมันเฮีย กินบ่กินบ่
ไม่อยาก
ฮะ
เอามาจาก
เอาบ่หำ
บ่
บ่เอาบ่บ่เอาระยะจ้ะ บ่เอาแล้วละบ่าวสิกินเอง แซ่บ
เป็นแซ่บกลัว
อื ม อืม
เห็บมันนำอยู่ด้วย
นมก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อ่า แซ่บหลายกินบ่
ไม่อยาก
เฮ้ยอย่าว่าคือแต่เก่าแฮ่งมักอยู่
อืม ไอ้ หัว
บ่กินแล้วบ่บ่เจาะได้ซะเด้อ โอเคไปวันนี้แหละอือ แต่เก่าว่าอยาก แซ่บบ่
ครับ
อืม
มันเป็นอะไรขาว ในถ้าอยากถ้าอยากแบบนี้มันอันนี้ฮะมันบ่อยากให้มาอยากอันนี้มัน
อืม
ค่ะ
โดย ขั้นใดขั้นด่างพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ อัน เรื่องอันนั้นที่เรื่องทางก็ถามเบิ่งแล้วบ่อ้าย ยังทันได้ถามบ่ อืม อืมๆๆๆโดย อืม พอดีแล้วเผื่อได้เงินได้คำเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยโอ้เสาเฮือนเราก็ อ่ามันจะปวกกินเบิดเลย เสาเก่าบ่ได้เสาใหม่บ่เอามาใส่
เขาเก่าเขาเฮือนเขาเก่ามาแต่เฮือนหลังนี่มามา
อื ม อืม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  เสาเก่าซ้ำพี่น้องเอ้ย
ถ้าเราจะสิเสือไฟฟ้าใหม่
อืม มัน
ว่างานเลย
ระบ่าวหาเงินได้ก่อนกว่าให้นั่งลงนั่งลง
เนี่ยฮะไงล่ะ
อืม จะเอารถเอาล่างเนี่ยเอาเสาเฮือนเจ้านี่ให้มันได้ก่อน
เอาเพื่อนน้ำ
เฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานนี่ให้มันได้ก่อนเนาะ
กินน้ำ
อืมหึ
แค้นแค้นกินน้ำ
นี่ น้ำใช่บ่มีน้ำเอาบ่นมนี่ นี่
บอบอบอยาถ้าอยากน้ำ
ฮะ อย่างน้ำไปขึ้นไปเอาไปใส่ขึ้นไปกินเฮือนไป
ถ้าอายแน่
ถูก
ได้ได้ไปเอาคนเดียวฮะโยไปเอาเนี่ย
อืม
ขึ้นไปเอาไป
โยไป
เอาเอาบ่วงพ่อเด้อหำเด้อเอาบ่วงมากินข้าวผัดเด้อ
เอาบ่วงมันน่าสดน้ำเด้อเอาสองอัน
นางพวกนั้นมันจะลง
เอาบ่วงเอาถ้วยมาพร้อมเด้ออันหนึ่ง มานั่งพี่มานั่งพี่
ลงนางหัว พอนางหัวนางเอ้ย
ต้นไหนคะต้นไหนคะเอาเมื่อคุ้งหาบอก
ไอ้เจ้าเมื่อหรอกเป็นชื่อให้เนี่ยมันจะเอามือได้เนาะ
อืม
<laughs> เมื่อแล้วบูน้อง
อืม
อันยังดัน
อืมผัก
ผักเทียม
แม่นผักบัว
ผักบัวโอเค
อืมโอเคอีก
โอเค
โอ
โอ้้
ย ว่าไปเลยแปลว่าหยังโอเคนะ
โอเคแล้วจูเต
เอ love you love you แล้วบ่แม่น love you เด้อพี่น้องเอ้ย
เอิ่มมากิน
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ยจะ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 มันกเลยตรีตรีตรีหวานหวานหวานนะบ่ได้บ่ได้บ่ได้
ตัวนั้นปะ เจ็บคอ
บ่ได้ต้องกินใส่ขนม ต้องกินใส่นี่ของคู่กันไปกินอันนี้เปล่าๆมันหวานโพดช็อกโกแลต อืม นี่กินข้าวกินข้าวนี่เนี่ยมันสิใหญ่ไวนี่
อมวย
ข้าวผัดพี่น้องเอ้ยข้าวผัดทะเล
โอเค
บ่เตียงซื้อมาให้เนาะ
จับใจเด้อ อ้าวบ่วงมีกันเดียวละ
อืมหืม บ่วงบนเฮือนน่ะมีอันเดียวอ๋อสองอันโอ้ย เอาเอากินกินข้าวกินน้ำนี่
แทนติดกัน เอาออกบ่ได้มัน มากูเอาออก
เอ้า
เอามากูจะเอาออก
เดี๋ยวง่ายก็ง่ายกันง่ายกัน
อย่าญาติกันเลยเฮ้ย
เอามากูจะเอาออก นี่เป็นยังเสียว่าเอาออกบ่ได้นะ
ไผอันนี้หมู่บ่อันนี้
เดินนะ ฮะ
แม่น
ระบ่าวไปอ้าย
ระบ่าวบ่ระบ่าวเรานี่
กูบ่ให้กิน
เอ้ยน้องน้องน้อง
กูบ่ให้กินของกู
ลูกระบ่าว
อ๋อมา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 นั่งมานั่ง
ของกู
มามาพี่มาพี่อย่าญาติกันอย่าเฮ็ดลิ้น
บ่ให้กินบ่ให้กิน
ลานแล้วเว้ย
นั่งลงนั่งลงนั่งลงบักละอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ
เอ้ยน้าเพิ่นเป็นร้านคนนี้
อืมเป็นมีซักว่าระบ่าวนะเนาะ
นี่เป็นน้องเขา ระบ่าว
อืมป้าระบ่าวอ่ะกินกินกิน
เราเอากับดานเนาะ
ตุน
ระบ่าวกับหลานหัวเพิ่งหัว ฮ้อนๆค่อยกินเอากินข้าวผัดนี่ อ่าถ้ากินข้าวผัดนี่ไหม อืมกินน้ำกันกินน้ำกัน
เต้าข้าวแห้งหมักสดหน้ามันเนี่ย
อืมสดน้ำก็กินข้าวน้ำเลยเฮ้ย
ว้าว
อืม นี่กินกินบ่กุ้ง
บ่อยาก
โถ่ มักสดน้ำฉันน่าจังจอยบ่มีหนแฮง
อ้าอยากกินอยากกิน
นั่งลงบักละอย่าดื้อนั่งลงดีๆนั่งลงนั่งลง
เพราะมันหมานะ
อืมปันกันกินเลยเฮ้ยปันกันกิน
นี่ของกองชื่น
อืมปันกัน อืม
อืม
ปันกันปันกัน
ไปกินปลาหมึก
กินกิน อืม เออ อืม อื
<laughs> อยาก
ม อยากอยู่เยี่ยมบ่แซ่บบ่
เยี่ยม
อืมกินตากินตากิน อืมตากิน ให้เด็กกุ้งก็มี นี่นี่นี่กุ้ง นี่ปลาหมึกก็มีนี่นะ
มากินเนี่ย
อืมกินกินกินนี่กุ้งก็มีอ่ะ
โอ้ยฮอนฮอนฮอน
อืมห่อนให้มันเย็นก่อนให้มันเย็นก่อน ตากินปลาหมึกนี่นี่ไงปลาหมึกนี่
บ่แขวแขววง
แค่ว่อง
จิบบ่ได้
อืม เส้นแหละให้บอกให้อมเข่า
ยิงเขียว ยิงเขียวให้เบิ่ง
โอ้ยไผอยากเบิ่งแขวเหียน แขวดำให้กูไอ้ช่าง
บ่อยากเบิ่งบ่อยากเบิ่งบ่อยากเบิ่งพาพาบ่อยากเบิ่งถ้าบ่อยากเบิ่งก็บ่ต้องแพงเฮา
เอ้ยอย่าให้ระบ้าวมาหาได้เสมอน่ะเด้อ ได้โทรหาระบ้าวนะ ไม่ได้จะสิมาหาเฮาว้าเห็นเนาะเห็นเนาะไผโทรไผโทร
เฮานี่
นี่เอากินเนี่ย กิน
ไปขี้เดียดมือจะได้
กินมา สั่ง
เราเหี่ยมเรากินกุ้งบ่ได้ก็เอามาให้กู
กิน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 แซ่บบ่ อืมเยี่ยมอืม อืมตักกินตักกิน
แค่น้องสมัยหยำบ่ได้
เป็นหยัง
แค่วอง
แขวว่องเป็นหยังเจ้าจังแขวว่อง
อุ้มเขา
หืม
นกฟ้าอมเขา
อืมอย่าอมเลยเฮ้ยบัดนี้ อืมอย่าอมเด้อบัดนี้เด้อ กิน กินอิ่มเลยละบ่าวมื้อป้าได้
โอ้ยบ่ให้เมื่อไร
ละบ่าว น่ะ บ่ให้มื้อเลยเลย
จะจะเอาบ่บ่หูเหอะ
บ่มื้อนั้นก็ละบ่าวยังอยู่ อืม
นี่กล้วยเพื่อน เพื่อนชุบเลย
บ่บ่เป็นหยังดอกอ่าเอาไว้ห้อยไว้กินนี่แหละ พอได้กินอยู่ อือฮึ บุญห่อข้าวจักมื้อใดเนาะ อืม
อยู่น้ำเฮาอยู่น้ำเฮาอ่ะถูกยาก
ทุกข์ยากเป็นหยังจังทุกข์ยาก
บ่มีเฮือนอยู่เฮือนงามก็บ่มี
เฮือนไผซะนี่
เฮือนน้องสมัยเฮือนเก่า
เฮือนเก่า
ตอนคนหลักเขา
<laughs> ต้องสมัยจะได้เฮือนใหม่บ่ อืม
บ่เตียงก็เห็นให้แน่เห็นว่ากะ
บ่เตียงก็เฮ็ดให้แหน่ว่าซั่นบ่
ขายน้ำมูลน้ำมันด้วยบ่เตียง
บ่เตียงก็จะเฮ็ดอยู่แต่ว่ามันบ่มีเงินนี่แหล้วเนาะ
บ่มีจังได้แต่ก็ได้เฮือนงามพาเฮาหาผัดบ่ได้
อยู่ไสคือว่าเฮือนงามเจ้าเห็นเฮือนละบ่าวซะบ่
เห็นอยู่นะหาอยู่ในกล่อง
เว้าไปได้เลยบัดนี้ อืม เจ้าเห็นบ่เฮือนละบ่าว
เห็น
อื
เพื่อใจอยู่ที่ดู
ม อยู่ซิโนเป็นแบบใดเฮือนละบ่าว
ผมเคยไป
สี
สีแดง
สีหยัง
สีพู
สีภู มันหยังคือสีภู
สีพู
หึ หึเป็นแบบใดสีภู
สีพูเป็นแบบนี้
อืมเว้าไปเลย
เออสี สีแดงมันเป็นแบบนี้
อืมบ่แม่น
สีแบบนี้
เว้าไปเลยเจ้าน่ะ อืมกิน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 
สีขาวมันเป็นแบบนี้
อืม
สีดำมันเป็นแบบนี้
ก็เอเปิดช่อง YouTube ของมึง
สีแดงมันเป็นแบบนี้
อืม
ขาวมันเป็นแบบนี้
เจ้าเจ้าเห็นเหรอ
เห็นอยู่ เจ้าก็มีช่อง YouTube บ่
นี่
อืมเป็นว่าได้ได้ช่องช่องเจ้า
น้อง
ชื่อ
ชื่อน้องซ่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 องน้องใช่ไหม
น้องสายไหม อ
ซ่องซ่องซ่องบาเตียง
ืม <laughs> มีช่อง YouTube มีมี Facebook อีกได้พี่น้องนี่เนาะ อ่า
บาตันบาบาบาตันละบาแซ่บแซ่บอร่อยมากนะจริงๆนะแล้ว
ว่าออกไปไปช่างมันยุ่งมันยุ่ย อืม ชื่อน้องสายไหม เนาะ YouTube ช่อง YouTube ของเพิ่น อืม
แซ่บแซ่บ
ใช่บ่
กินบ่
อืมบ่บ่
รหัสอะไรอีเมลช่อง
อื
ก็เป็นยังไง
อะไรเบิ่งในรหัส
ม
กินเถอะ
อีเมลมัน
หืม
รหัสอีเมล
นี่อะไรอืม
กูจะถ่ายไม่ถ่ายงูไปถ่ายเล่นเรื่องไทย
<laughs> ญาติกันกินเบิ่ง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 เอาตอนบ่อยากไปจะกินน้ำบัดนี้เอาเอาเอากินกิน
มาหน้ามันในก็บ่ยากกันติ
ป้ามีแต่เข่าน้องใหม่กินไป
อืม อืม เดี๋ยวสิซื้อน้ำมันแล้วมาให้กินน้ำซุปพี่น้องเอ้ย เนาะน้ำซุปก็ญาติกันกิน อืม <laughs> เออกินเอา เบิดก็ไปตักน้ำในอู้พู้นแหล้วมาต้มกิน เฮ็ดได้ได้จ้ะ เนาะข้าวผัดบ่กินไปกินน้ำซุป ก็บ่ยากบ่ช้าแล้วแบบนี้
แล้วก็พัก
อืม
อยากขี่รถไฟฟ้าดิ
อืมโอ้ยเว้าไปได้เลยโอ้ย โอ้ยจะได้รถไฟฟ้าไฟฟ้าไปเลย
อยาก ให้อยากขี่ไปขี่
อืมอิ่มเลย
ง่ายจะก่อนจังใด
อืม อิ่มเลย
ก็รู้จักอยู่จ้ะเนาะ
ยังกูจีบกับเพื่อนของให้
โอ
แต่แค่นี้เพ่ก็ชอบ
้ย
จักเบิดพี่น้องเอ้ย อืม
อันนี้เดียวเพ่
ที่ที่ที่เป็นอย่างนี้เป็นว่า
บ่เตียงกระซื้อการบ่เห็ดน้ำบ่บ่เห็ดน้าบ่เห็ดให้
อืมแต่บ่าวบ่ได้เฮ็ดนาแล้วแต่ว่าจะมาขอข้าวนำเจ้านี่มีอยู่บ่ข้าวกิน
ให้กินหน่อยเด้อ
อืม
แต่ก็สั่งทามแผล
อืมไปเดี๋ยวน้องใช่ไหมอิ่ม
อ่ะพอก็อย่า พอก็แย้มปากอันนี้พอ
กินกินเว้ยขี้ปากสิไปให้พ่อ
โอ้โห
โอ
กิน้
ย
อืมเอาข้าวไปให้พ่อกินพ่อจะไปกินไปทั้งน้ำ อืม มีเงินก็โฮมไว้นี่ซื้อเสามาเฮ็ดเรือนใหม่เจ้านี่ จะไปจักได้รถได้รางรถไฟฟงไฟฟ้ามาสั่งมัน บ่มีประโยชน์นี่เอาเสาเฮ็ดเรือนเจ้านี่เฮ็ดเรือนใหม่ๆใหญ่ๆอยู่แม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
แม่นเยี่ยมดู
เยี่ยมเยี่ยม
ป๊าพี่น้องมักกินแฮงอีหลี อืม อิ่ม
เรียบร้อย
เรียบร้อย ไปพาเราไปเบิ่งเฮือนใหม่เฮือนพาใหม่
ปะ
ใช้อยู่ใช้เบิ่ง
เอ้ยปวดเหนียวเด้
ปวดเหนียวอีกแล้ว ป้าพี่น้องนี่เนาะนี่อันน่ะเพิ่นก็ใส่ฝาใหม่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เป็นผ้าไม้กระจาดบ่เตียงซื้อมาให้หั่นแหละ เรียบร้อยเนาะงาม พอได้อยู่ไปก่อนแต่ว่านี่แหละถ้ามีเงินมีคำก็สิซื้อเสาซื้อนั่น มาเปลี่ยนให้เราพี่น้องเอ้ย เนาะก็บ่ให้ที่ให้ทางลงล็อกก่อน ตอนนี้เรายังทันได้ถามพี่น้องเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ก็ปวกกินบ่เลยนี่สิเซ เฮือนสิ ล่มทับเจ้านี่ไปขึ้นไปเบิ่งใช้ ตั้งเฮือนน่ะใช่แล้วประตูน่ะ อืมนะบ่ยาวอึ๊บ
พวกก็บ่เห็น
เออใช่ใช่ อ่า
นี่ อันนี้ โอ้ย
โอเคเนาะ
พ่อ
เรียบร้อยเลยพี่น้อง
บังบ่บังโทรศัพท์ไหน
อ่า โอ้ใช้บ่เตียงใช้บ่เตียง
นี่บ่เตียง
เบิ่งกดเบิ่งดูแม่นบ่ กดเบิ่งอ่ะ เนาะ แม่นดีเลยพี่น้อง
แล้วก็ลงไปอาบน้ำแล้วบัดนี้เนาะ
โรแมนติกแล้วพี่น้องไงมื้อนี้
แหมบ่เตียงกับไผน่ะ
จะบ่จัน
บ่เตียงกับบ่จันเฮ็ดหยังน่ะ
กิน
กินข้าว
มื้อนี้บ่โอ้ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
ตำบักหุ่ง
ส้มตำ
ปิ้ง
อ่ะปิดไว้ก่อนไป
ปลาคือเก่า
เดี๋ยวบ่าวสิกลับบ้านแล้วบัดนี้ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนอ่าโอเคพี่น้องเอ้ยก็ ใส่เรียบร้อยเลย ผักกระตูก็ใส่เรียบร้อยเลยเนาะ
นี่ตุ๊กตา
นี่เลยพี่น้องผักกระตูเพิ่นก็
ตุ๊กตา
อืม
ตุนตุน
ผักกระตูก็ต่างใส่เรียบร้อยแล้ว
ของเฮา
ฮะงามบ่นะไผเจ้ามาใส่นะ
แบบแบบไอ้ชิมาให้
อืมเอาเอาไว้เอาไว้ป้าไว้ก่อนไป โอเคผลมาแล้วได้บ่าวกลับป้าได้บ่นี่
โดยบ๊ายบาย
อืมมีหยังเจ้าเจ้ามีหยังกินอันนี้มีหยังนี่เบิ่งดูเปิดเบิ่งดู
เจ้าเจ้าลี่นี่เจ้าลี่นั่นนี่ก้มหัวลงก้มหัวลง
ใส่
ก้มหัวลง
อืม อืมหยังหยังอันนี้นะเปิดเบิ่งดู เปิดเบิ่งดูใช่น่ะ คือบ่มีหยัง
บ่มีหยัง อีบ่กินไปแล้ว
โอ้ยเนาะกินเบิดแหละ
ไปอยากกินข้าวเด้อ
ไปไป
ให้กินข้าวกินกี่นี่ค่ะกินข้าวก่อน
อ้าวกินเมื่อกี้นี่
ให้อยากกินข้าว
ไปไปฝนมาอีกเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ย ระวังเมื่อป้าได้ใช่ปะนี่
โดย
เรียบร้อยเลยเนาะ
มันแตกโทรศัพท์แตก
ฮะ
โทรศัพท์แตก
โทรศัพท์ใช้แตกจะไปเห็นอะไรแตก
มันแตกเอง เด่น
อืมอืมอืม ไประวังมือป้าเด้อบัดนี้เด้อ
โดยบ๊ายบาย
อืม อืมติดแต่โทรศัพท์หลาย
เบิ่งบนโทรศัพท์กัน
หืม เด้อเดี๋ยวจังเบิ่งระเบ้าเมื่อป้าก็ได้เฉยเด้อ
สวัสดีครับ
ก่อน
ไม่ป้า
อืม ระเบ้าเมื่อป้าได้บัดนี้เด้อ
โดย
อืม เฮ็ดได้ระเบ้าเมื่อป้า
สบายดี
อ่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องก่อน
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้บ้านเตียงทอดก็ซื้อขนมมาให้
ซื้อขนมกับหยัง
กับนมคือซื้อกับนมได้อย่างเลยพ่อแม่พี่น้อง
หลายอย่างเลยดีใจบ่ว่าเตียงมาหา
ดีใจ
เออ
ดีใจได้ขนม
โดยมื้อหน้ามื้อหน้าให้มาอีกบ่
โดย
อืมจักมื้อจะให้มาเทื่อหนึง
สามสิบเจ็ดหามือ
เว้าไปเลยเลย โอ้ยอืม เจ้าไปใช้เมื่อกี้นี่เจะเล่นไม่ได้ใช้เมื่อกี้นี่
มาจะดิน
ไม่จะลิ่นใช้
ดินเท่ามาเท่าหนัก
บ่ย่านบ่ฝนตกหำหัว
บ่ยัน
อืม
แต่คือ
จะบ่ได้ออกนาบ่
บ่ได้ออก
ข้าวเป็นหมากและนาเจ้า
เป็นเลยเด้
ซำใดเป็นซำใด
เป็นสำเนียงใหญ่
อืม อย่าอย่าเฮ็ดลิ้นนั้นรถน้องครับอืมเพิ่นก็ห่วงได้พี่น้องรถยังใหม่อยู่
รถเบรกหลังบ่มี เบิ่งหาสิ
เออไปถ้าขี่รถลิ้นไปมาเอาไม้มาให้ระบ้าวบัดนี้ ระบ้าวเมื่อป้ากันเด้อบัดนี้เด้อ ไปขี่ออกมาพี่พี่แล้วเบิ่งดูขี่ได้อยู่บ่ อืม เบรกเห็นเด้มันนี่ ไปขี่ออกมา กำลังเฮอรถใหม่ อืม ป้านั่นจะคิดได้รถไฟฟงไฟฟ้ารถถีบยังบ่รอดเลย โอ้ย โอ้เข้าป่าแล้วเยี่ยม <laughs> เยี่ยมไปยังขี่มาเป็นก็ยังเยี่ยม <laughs> ไปไปไปขี่ไปชงระเบ้าแล้วเสร็จระเบ้าเมื่อป้าก่อน อืม <laughs> เดินเฮือนตัวบอเรียบเฮ้ย โอ้ เรียบร้อยเลยพี่น้องเนาะแผ่นผาเฮือนเราก็ได้ กลับไปได้เด้อโดยโดย ไปไปไป เฮ้ยชนกูไม่แล้วฮะโอ้ย คอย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  มามา มาได้บ่มาได้บ่ มันต้องขี่ในทางเรียบ บ๊ายบายก่อน บาย ไปพี่น้องเอ้ยมาเตียงกันกลับก่อนบัดนี้ มีโอกาสผ่านมาทางนี้แหละมาแวะมาเยี่ยมมายามเบิ่งเนาะเพิ่นก็จะอ่า สิว่าจังใดทั้งครอบครัวแล้วก็พี่น้องเอ้ย ก็อยู่กัน คือเก่าแหละสองพ่อลูกเนาะอ่าบ่เตียงก็มาแวะเบิ่งแผ่นเบิ่งผา ผู้ใหญ่เพิ่นก็เป็นห่วงเรื่องรักข้าวรักน้ำนั่นแหละก็ใส่เรียบร้อยแล้วฝาเฮือนฝาซานเนาะก็ เนาะก็ถือว่าเรียบร้อยบัดนี้ ขั้นตอนต่อไปก็มีแต่รวบรวมเงินถ้าพอได้ก็แม่น อ่าซื้อเสามาเฮ็ดให้เฮือนใหม่ให้เลาค่อยไปเทื่อละน้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็จักสิได้ส่ำใดเนาะ อัดให้เพิ่นเด้อบ่ยาว งัวเข้ากินหญ้าเฮือนเพิ่นเพิ่นให้เลย ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็เนาะก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวเดินทางก่อนเด้อพี่น้องขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับมื้อนี้บ่เตียงก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ บ๊ายบายเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้อง